รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเผาซากให้สาบสูญ แต่ความดีที่ทำไว้คอยค้ำจุน จะเทิดทูนแทนซากที่จากไป ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระผู้ติดตามรับชมรับฟังด้วยความเคารพ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ วันเดือนปีก็เคลื่อนคล้อยไปตามกาลเวลาของมัน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็หมุนโคจรไปตามเวลา อายุของคนเราเกิดมาแล้วก็หมุนไปสู่อำนาจของความแก่ ความเจ็บความตาย ไม่มีใครที่จะหลีกหนีพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้นะ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายเนี่ยเขาเรียกว่าสามัญญผล ผลที่มีตามธรรมชาติ เป็นทุกข์สามัญ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตาย ความแก่ความเจ็บความตายไม่มีใครหลีกหนีพ้นไปได้เนี่ยเป็นธรรมชาติ เขาเรียกว่าทุกข์ประจำสังขาร ทุกข์ประจำสังขารไม่ว่าแต่ลูกเด็กเล็กแดง ยาจกวณิพกขอทานแม้แต่ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์ เมื่อมีการเกิดแล้วเหมือนกันหมดเลย ไม่มีใครน้อยหน้ากันเกิดมาแล้วก็แก่ แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย เนี่ยถ้าเราเข้าใจกฎธรรมชาติอันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่เกิดความทุกข์ บางคนเนี่ยไปทุกข์เพราะว่าสังขารมันเริ่มร่วงโรย สังขารมันแก่ ผมงอกก็แก่ เจ็บไข้ได้ป่วยก็แก่ก็เป็นทุกข์ นะผมงอกก็ทุกข์ ปวดฟันก็เป็นทุกข์ตามืดตามัวก็เป็นทุกข์ หูตึงก็เป็นทุกข์ เพราะเราไปเกาะไปยึดกับสิ่งใดใจเราก็เป็นทุกข์กับสิ่งนั้น ถ้าคนเข้าใจหลักสัจธรรมแห่งความจริงแล้วก็อยู่กับมันแบบไม่เป็นทุกข์เตสังโวปะสโมสุโข เข้าไปสงบระงับกองสังขารได้คือเข้าใจกฎธรรมชาติแห่งความจริง ปีเก่าจะผ่านไปกี่ปีปีใหม่จะมาผ่านมากี่ปี มันก็เป็นอย่างนี้ญาติโยม ถ้ามีขันธ์อยู่ตราบใดมันก็เป็นอย่างนี้ รูปังโรคะนิฏฐังร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นรังของโรค เจ็บหัวปวดท้อง เจ็บอวัยวะในร่างกายทุกส่วน เป็นไปได้ห้ามไม่ได้นี่แหละเขาเรียกว่าความจริง ธรรมชาติของน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำแข็ง มันจับเป็นก้อนแต่ถ้าเกิดว่า ไปอยู่ในสภาวะที่อุณหภูมิมันสูงน้ำแข็งก็ละลายแล้วก็ต่อไป น้ำแข็งจะละลายกลายเป็นน้ำ เมื่อน้ำแข็งกลายเป็นน้ำเราจะไม่ไปทุกข์กับน้ำแข็งเพราะธรรมชาติของน้ำแข็งมันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยนี่ธรรมชาติอยู่ และเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็จะไม่เป็นทุกข์กับมัน ปัจจุบันนี้ขั้วโลกเหนือคือโลกตะวันตก อากาศมันร้อนหิมะมันละลายน้ำแข็งละลาย เนี่ยจากฤดูร้อนกลายเป็นฤดูหนาว จากฤดูหนาวจะกลายเป็นฤดูฝนอ้าวเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เอาอะไรเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้นะเพราะเกิดแล้วความสมส่วนสมดุลของธรรมชาติ มันเป็นไปตามกฎธรรมดาเนี่ย เพราะฉะนั้นญาติโยมบางคนบ่นว่าแก่ บ่นว่าโอ้ทำไมจึงแก่ แก่แล้วเราก็ไม่ชอบบางคนบ่นว่าอยากตาย แต่เวลาจะตายจริงๆกลับไม่อยากตาย นี่คือตัวตัณหาเลยโยมตัณหายินดีในภพเขาเรียกว่านิกันติ โดยลึกๆนะถ้าสุขภาพร่างกายดีเราก็ไม่อยากตาย แต่พอป่วยไข้ไม่สบายเมื่อไหร่จะไปสักทีว่างั้นไปแน่โยมไปแน่ความแก่นะ ความตายเนี่ยมันไม่หลีกหนีใครเลยนะ หนีเจ้ากรรมเจ้าเวรหนีไม่ได้แต่หนีเจ้าหนี้พอหนีได้แต่หนีความตายเนี่ย หนีไม่พ้นหรอก จะหลบไปอยู่ขอบฟ้าเขาเขียว หรือจะหนีไปอยู่ซอกแห่งภูเขาลูกใดในจักรวาลนี้ นั่งเรือไปอยู่ในถ้ำกลางมหาสมุทร หรือจะแอบเมฆฟ้าไปอยู่กองนภาอากาศ หนีความตายไม่ได้ ท่านพูดเป็นคติพรตคำก่อนว่า จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้พอหนีได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตายหนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียวนั่น หนีไม่ได้ ไปแง่แง่ตายแน่แน่นะตายแน่แน่ ไม่หลงเหลืออะไรตายเอ๋ยตายแน่หนุ่มเหลือแก่ตายแน่ไม่เหลือหลอไพร่ผู้ดีตายเตียนยอ แม้ก็หมอก็ต้องตายวายชีวานั่นแหละ มันเป็นเรื่องสัจธรรมแห่งความจริงให้เข้าใจกฎธรรมชาติ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เจริญมรณานุสตินึกถึงความตายหายใจเข้าก็คือได้ หายใจออกก็คือตาย เคี้ยวข้าวคำหนึ่งก็ตายแน่ ขยับเหงือกเคี้ยวข้าวคำหนึ่งก็จะว่าตายแน่ หายใจเข้าก็คือได้หายใจออกก็คือตาย เคี้ยวข้าวครั้งหนึ่งขยับปากครั้งหนึ่งหายนึกถึงความตายครั้งหนึ่ง ขยับเคี้ยวข้าวคำหนึ่งนึกถึงความตายครั้งหนึ่งนี่ชื่อว่าตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรมคือความไม่ประมาท ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรหรอกนะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำความดีกัน ความดีนะดีในบ้านตั้งแต่พื้นฐาน เราเป็นลูกๆนะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ย มาตาเปตุพลังชันตุงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เนี่ยบัณฑิตท่านสรรเสริญไว้มงคลชีวิตอันสูงสุด มาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังคลมุตตมัง มงคลชีวิตอันสูงสุดไม่ต้องไปหาเหรียญหา วัตถุมงคลจากหลวงพ่อหลวงตาหลวงนาที่ไหนหรอก ไม่ต้องไปห้อยอะไรติด มงคลชีวิตอยู่ในบ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่โยม กุละเชษฐาปจายนังประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยาย ท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีพระคุณแก่เรามาก่อน เอามีพระคุณอะไร อย่าลืมนะปู่ตาย่ายายตอนที่เรายังเด็กยังเล็กต้องอาบน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เรานะ นั่นท่านเหล่านี้มีคุณป้อนข้าวป้อนน้ำและท่านไม่หวังผล ท่านทำคุณแก่เรามาก่อนเรียกว่าบุพการี เมื่อเราเติบโตเจริญก้าวหน้าก็เรียกว่ากตัญญูกตเวทีรู้คุณท่านแล้วก็ตอบสนองพระคุณ เวลาอยู่ก็เลี้ยงกายเวลาท่านจากไปก็ทำบุญอุทิศไปให้นี่แหละความกตัญญูกตเวทีเป็นนิมิตหมายเป็นป้ายบอกยี่ห้อของคนดี ท่านพูดไว้ดีคติพจน์คำกรอนเนี่ยญาติโยม ไม่ต้องไปหาที่อื่นนะ เมื่อ ท่านบอกว่าการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนี่ยท่านหวังอยู่สามหวังผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่เรานะ ยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวตายวายชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตาคลาสิ้นใจ นี่ความหวังลึกๆไม่มีพ่อแม่คนใดหรอกสอนว่าไอ้หนู เองจำไว้นะ ตอนนี้ข้าเลี้ยงแก่เวลาข้าแก่เท่าเองต้องเลี้ยงข้าตอบนะไม่มีหรอกโยม มีพ่อแม่คนไหนสั่งอย่างนี้บ้างไม่มี แต่ท่านหวังลึกๆนะ ปลูกโพต้นใหญ่หวังร่มเงา มันเป็นธรรมดาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็หมายก็ว่าให้เขายืมให้เขากู้ให้เขายืมทำนองนั้น เขาจะได้ส่งดอกส่งหนี้ภายหลัง ปลูกโพเพื่อหวังร่มหวังเงา ยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ เวลาลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหวพ่อ ป่วยไข้แม่ป่วยไข้ไม่สบายลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหวคุณแม่ขาจะลุกหรือจะพลิก คุณพ่อครับจะพลิกหรือจะนั่ง โอ้ท่านก็ยังหวัง ฝากผีฝากไข้ไว้ ท่านจะได้เบาใจ เนี่ยลูกจำไว้นะ ยามป่วยไข้หวังเจ้าหวังแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษาคุณแม่ขาเจ็บตรงไหนคะ จับดูบีบดู นั่นความสุขของผู้เป็นพ่อเป็นแม่มันอยู่ตรงนี้ลูกหลานจำไว้นะ จำไว้เนี่ยวันปีใหม่ หลวงพ่อบุญช่วยให้พรให้พรแบบเนี้ย ให้พรอยู่กับพระในบ้านเนี่ย จับแขนจับขาคุณพ่อปวดตรงไหนบีบคอบีบหลังบีบแขนเจ็บขาเจ็บก้นตรงไหน ลุกไม่ขึ้นเดินไม่ได้อยากจะกินอะไรป่วยไข้อยากกินข้าวต้มหรืออยากกินข้าวสวยถามท่านบ้าง ดูที ลูกๆถ้ามีจิตเอื้ออาทรเคารพกับคุณปู่ คุณตาคุณย่าคุณยายเป็นยังไง เจ็บตรงไหนปวดตรงไหน เมื่อคืนนี้หลับไหมเมื่อคืนเนี่ยกินข้าวได้ไหมตอนเนี้ย อาการเป็นยังไงสว่างแล้วคุณตาคุณยาย โอ้โหโยม เนี่ยยิ่งกว่ายา สามัญประจำบ้านนะคำพูดเหล่านี้มันเป็นแก้วสารพัดนึก เคารพ กุลเชษฐาปัจจายนัง สันหสขิละวาจาเนี่ยกล่าววาจาอ่อนหวานพูดดีพูดเพราะอย่ากระโชกโหกหากพูดกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่พูดด้วยจิตเอื้ออาทรลูกตะคอกใส่คุณพ่อคุณแม่ อันนี้ไม่ดีนะเป็นกิริยามารยาทของผู้ไม่มีสกุล คนดีเขาพูดแต่คำอ่อนหวานสันหสขิละวาจา นะ พูดแต่วาจาอ่อนหวาน แล้วก็ มัชเฉละวินเยยุตตัง ขจัดความตระหนี่นั่นนะเป็นขจัดความตระหนี่ รู้จักแบ่งปันรู้จักให้ นี่คือคุณสมบัติที่จะไปเกิดเป็นเทวดานะ ไปเกิดเป็นเทวดา สัจจา โกทังพิพุงนลัง ถือคำสัตย์มีคำสัตย์คำจริง อย่าตลบตะแลงกับพ่อกับแม่ หรือกับครูบาอาจารย์เพื่อนฝูง เนี่ยคนดีเขามีสัจจะนะสัจจังเวอมตาวาจาเนี่ยพูดคำใด บอกว่าจะทำบอกว่าจะช่วยบอกว่าจะติดตามบอกว่าจะดูแล คือพูดแล้วไม่ทิ้งคำพูดคนดีนะสัจจัง พูดคำสัตย์คำจริงเป็นคำไม่ตายและคำสัตย์คำจริงเนี่ยเป็นคำหวานนะโยมนะ เดี๋ยวจะมาช่วยนะคะคุณแม่คะคุณพ่อขาเดี๋ยวหนูจะมาช่วยเดี๋ยวผมจะมาช่วยนี่แหละญาติโยมสัจจังแปลว่าความจริง คำจริงเป็นคำอ่อนหวานเป็นคำสัตย์ คือใครๆเป็นคำหวานหูแม้คำพูดนั้นไม่ใช่อ่อนช้อยไม่ได้ละเมียดละไมอะไรก็ตาม มันไพเราะสนอสดอ้อยตาลหวานลิ้นและสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย คำสัตย์คำจริงนะโอ้มันเป็นธรรมเนียมประเพณีของบัณฑิต โกทังพิพุงนหลังก็คือนระงับความโกรธ อย่าถือโทษโกรธกันพูดกันดีๆอย่าโกรธกันอย่าด่ากันอย่าว่ากัน เนี่ยคือเป็นคุณธรรมที่จะทำให้เป็น เทวดานะ ธรรมที่จะทำให้เป็นเทวดาบางทีท่านก็เรียกว่าวัตบท นะเลี้ยงพ่อแม่เคารพผู้ใหญ่ในตระกูล กล่าววาจาอ่อนหวาน ไม่มีความตระหนี่ถือความสัตย์ระงับความโกรธไว้ได้ ผู้ใดปฏิบัติอย่างเนี้ย เหมือนกับจับไปวางไว้ บนเทวดาคือไปเป็นเทวดาด้วย คนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยก็ไปเกิดเป็นเทวดา โอ้พอพูดถึงคุณธรรมเนี่ยญาติโยมมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเอาสูงขึ้นมาอันนี้ทำภายนอกที่เราต้องมีกับคนอื่น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจของเรา ปีใหม่แล้ว เราอย่าประมาทกันปีเก่าเราประมาทปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าปีเก่าเราไม่ขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติปีใหม่เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำความดีนะทำความดี ทำความดี ดีภายในบ้านก็อย่างที่ว่าให้ฟังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ รู้จักแบ่งปันเคารพผู้ใหญ่ในตระกูลนั่นก็คือดีภายในบ้าน ดีนอกบ้านเช่น ทำบุญใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์ดู ประเพณีของคนไทยนี่แหละญาติโยมไม่ต้องไปสอนตั้งแต่เกิดมาเป็นแล้วเห็นแล้ว คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายเรียกลูกเรียกหลานไอ้หนู ดูสิพระมาหรือยัง พระมาหรือยังใส่บาตรเตรียมใส่บาตรกิจวัตรของ คนเนี่ย ตื่นนอนไปทำอะไรหุงข้าวทำไมรีบไปหุงแต่ดึกแล้วไปใส่บาตรเห็นไหมโยม ทางสวรรค์นะโยมนั่นน่ะทางสวรรค์ ตื่นแต่ดึกหุงข้าวหุงปลาทำกับข้าวกับปลาไว้ใส่บาตร พอทำเสร็จแล้วให้ลูกให้ละไอ้หนูเอ้ยมึงไปดูที่ว่าพระมาหรือยังหน้าบ้านนั่นน่ะ หลานก็วิ่งไปดูแม่แม่ย่าย่าพระมาแล้วนะเห็นไหมโยม มันเป็นวัฒนธรรมที่ดีนะ นี่คุณทำให้ไปเกิดเป็นเทวดาเอาที่ไม่ได้พูดเองนะญาติโยมนะเนี่ยในหลักในบาลีต้องกล่าวว่าทานังสักคัสสะโสปานัง ทานกุศลนี่เป็นบันไดไปสู่สวรรค์ พ่อแม่ปู่ตาย่ายายพาลูกพาหลานกันทำบุญใส่บาตรโอ้คุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่ใส่บาตรมาแต่คุณลูกๆนี่ใส่บาตรหรือเปล่าทุกวันในยุคที่มันไฮเทค ยุคที่มันเจริญข้าวเขาก็หุงใส่ในกระเป๋าเอาใส่ในกระป๋อง อาหารก็สำเร็จอยู่ในกระป๋องทุกวันนี้ต้องหาเงินนะหาเงินมันต้องพัฒนาต้องพูดใหม่แล้วตอนนี้ต้องเอา ระบบคำกลอนสุนทรภู่มาใช้แล้ว เมื่อยามเยาว์มุ่งมั่นหมั่นศึกษา นั่น ผ่านไปแล้วพวกเรายามหนุ่มสาวแสวงหาทรัพย์ไว้ไม่ขัดสนนะ หมายความว่าตอนวัยหนุ่มสาวต้องหาทรัพย์ไว้ใช้จ่ายในตอนบั้นปลายชีวิต ยามแก่เฒ่าชราเข้าตาจน หวังสัตธรรมพระทศพลไว้พึ่งพานี่ญาติโยม อย่าไปคิดเก็บเงินเก็บทองตายแล้วจะไปฝังในสุสานไหนบางคนอาตมาเห็นเอาไปซื้อที่ดินเพื่อฝังร่างกายตัวเองเป็นล้าน2 ล้าน30 ล้านก็มี ไม่มีประโยชน์เลย นิรัตถังวักกะลิงคร้างร่างกายของเราตายที่ไหนกองไว้ตรงนั้น มันไม่มีประโยชน์เลยจะบอกว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ได้นะร่างกายของมันเป็นอาหารของบุรุวกาชาติท่านว่า ร่างกายของเราถ้ามันเน่าแล้วมันพวกหนอนก็ไปชอนชัยปรุพรุนเน่าเหม็น แรงกาสุนัขก็มากินเนื้อกินเลือด ซาก กระดูกมันก็กองอยู่ในแผ่นดินนั่น เป็นนครแห่งกระดูกและร่างกายเนี่ย ไม่มีอะไรเลย อย่าไปพะวงนึกว่าจะต้องตั้งศพเท่ากี่คืน เก็บไว้เป็นปัจจัยถวายพระกี่คืนทำก่อนตายดีกว่าโยม อย่าไปหวังอย่างนั้นอาตมาเห็นบางคน ไปซื้อที่ฝังศพตัวเองเป็นเกือบ100 ล้าน และจ้างคนปลูกหญ้ารดน้ำพรวนดินที่หลุมฝังศพเดือนละเป็นหมื่นมีอยู่ โอ้เสียดายอาตมาเนี่ยเสียดายถ้าเป็นอย่างนั้นอาตมาว่าโอ้คนมีเงินมีทอง ถ้าเราเอาเงินทองเป็นบุญญานิธิ ไปถวายวัดที่มีการศึกษาพระธรรมคำสอนบริจาคทาน หว่านพืชในเนื้อนาที่ดี วัดบางวัดที่เรียนบาลีเรียนพระอภิธรรมเรียนนักธรรมเรียน พระไตรปิฎก มีพระเป็น200-300 รูปเนี่ยเอากองทุนอันนี้ไปถวายเป็นบุญญานิธิไว้ซื้อกับข้าวกับปลาอาหารจะได้เลี้ยงพระเลี้ยงเณรตลอดคนคิดอย่างนี้ก็หายากนะญาติโยม พระบางวัดปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยมีหลายวัดวันละ400-500 รูป นะอาตมาจะต้องไปหาเอาบัญชีเป็นกองทุนอาหาร ส่งไปถวายเลยโยมดีกว่าใส่บาตรบางทีอยากไปใส่บาตรวันละองค์สององค์ เราเดือนหนึ่งเรามีกองทุนเงินเนี่ยฝากเอาไปถวาย ไว้วัดนั้นเขาจะได้ไปซื้อกับข้าวกับปลาอาหาร นั่น มันเป็นประโยชน์ เพราะพระจำนวน300-400บิณฑบาตไม่พอฉันหรอกโยม ต้องทำอาหารลงครัวเพื่อเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์นี่อายุพระศาสนา โยมจะได้ ใส่บาตรไปจนตลอดชีวิตเลยเงินเป็นล้านล้านไม่ใช่กินวันเดียวหมดหรอกโยม ถ้าเป็นกองทุนบุญญาณิธิโอ้โหมันกินตลอดชาติเลย กินเป็นปัจจัยนำไปสู่พระนิพพานนั่นก็ว่าบุญญาธิเอสะเทวมนุสสานัง ยังยังเทวาธิปัสเทนติ สัพพเมเตนรปติสมบัติใดๆอันมนุษย์และเทวดาย่อมปรารถนากัน สมบัตินั้นๆอันได้สำเร็จมาด้วยบุญญานิธินี้เนี่ย นะหมายความว่า จะเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือนิพพานสมบัติ ไปด้วยบุญญานิธินี้ เนี่ยถ้าเราฉลาดในการทำบุญ ญาติโยมไปขอเลขบัญชี วัดที่เรียนบาลีและที่เรียนธรรมะหรือเผยแผ่ธรรมะ อาตมานี่ก็ทำบุญนะญาติโยม ที่พูดธรรมะให้ญาติโยมได้ฟังนี่ก็เสียเงินค่าสถานี อาตมาก็อยากจะหยุดแหละถ้าไม่มีเงินแต่ว่าบางทีมีเงินก็เอ๊ะว่างๆ พูดธรรมะให้ญาติโยมฟังเกิดสติเกิดปัญญาเดี๋ยวเราก็ตายไปนะญาติโยมนะ เนี่ยอาตมานั่งพูดอยู่เนี่ยโยมพูดจนอายุจะ70แล้วญาติโยม ปีนี้ขึ้น68เนี่ยจะขึ้นลอมล่อไม่กี่วันจะ69แล้วโยมนะ คน68 69นี่ถ้าไม่ตายก็ผิดธรรมชาติ อาตมาจะใช้สังขารร่างกายนี้ให้เป็นประโยชน์ พุทธัสสะหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร เราเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมิสระเหนือข้าพเจ้า มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าแล้วเราต้องเป็นทาสอันซื่อสัตย์ ว่าจะนำความจริงไปบอกแก่คนว่าทางนี้นะโยมไปสวรรค์ทางนี้นะไปนิพพานอย่างเนี้ย บอกทางสวรรค์ ชี้ทางแต่ทางนรกไม่บอกแต่คนก็ไปอยู่แล้วล่ะ <laughs> ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม คนที่มาประพฤติชั่วก็มีเยอะ แต่คนทำดีนี่สิต้องสนับสนุนส่งเสริมเพราะความดีมาให้ผลเป็นสุข เพราะฉะนั้นคนที่เบื่อหน่ายเกิดมาแล้วเห็นโทษในความเกิดเห็นโทษในความแก่เห็นโทษในความเจ็บเห็นโทษในความตาย บางคนโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนโอ้มัน น่าสงสารนะโยมนะ บางคนต้องไปฟอกไต อาทิตย์ละ2 ครั้ง3 ครั้ง ถ้าไม่ฟอกเพราะว่าไตมันหมดสภาพเหมือนน้ำเครื่องกรองน้ำมันถ้ามันหมดสภาพแล้วประเดี๋ยว น้ำมันมันไปอุดตันเครื่องยนต์ก็ดับเพราะน้ำมันเนี่ยมันไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ ร่างกายของมนุษย์ก็เป็นสรีระยนต์เหมือนกัน อันเนี้ย ญาติโยมหลายท่านฝากปัจจัยไปบำรุงภิกษุไข้รักษาไข้อ้าวดีสาธุ กุศลเจตนาน้อมเป็นไปเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ นี่เราก็ทำกันไปนะ ชีวิตเนี่ยมันไม่นานหรอกญาติโยม พระเถระบางรูปในสมัยพุทธกาลเห็นโทษในความแก่ คนแก่เนี่ยอะไรอะไรมันก็อนิจจัง มันไม่จีรังยั่งยืนนะความรักการแต่งการแต่งงาน ไม่นานมันก็เบื่อ เพราะกามคุณเมื่อแก่เฒ่ามันหมดสภาพ เบื่อหน่าย เนื้อหนังมังสังมันอจีรังปุพังเน่าเหม็น ปูโลนาณปการสะอสุจิโนทุกสิ้นส่วนในร่างกายเนี่ย มันเต็มไปด้วยของปฏิกูลทั้งนั้นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนี่ย มันเปื่อยเน่าผุพังของที่เปื่อยเน่าผุพังแต่เราอาบเราล้างมันทุกวันเลยมองไม่เห็นแต่ถ้าเราไม่อาบไม่ล้างร่างกายของเรามีกลิ่นเหม็นนะญาติโยมนะนี่ร่างกายของเรา บางคนเนี่ยป่วยไข้เป็นโรคชนิดที่รักษาไม่หายเช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหืดโรคหอบ โอ้โหเป็นทุกโรคแต่ละโรคเนี่ยถ้ามันแก่งอมแล้วมัน รักษาไม่หาย ตาย บุคคลเห็นภัยในความเกิดเห็นภัยในความแก่เห็นภัยในความเจ็บเห็นภัยในความตายแล้ว ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนาทำความเพียร ทำความเพียรไม่ย่อหย่อน โอ้อาตมาได้ไปอ่านในพระธรรมบทในคัมภีร์ขุตตกนิกาย พระเถระรูปหนึ่งท่านบวชเมื่ออายุมาก ท่านเห็นความแก่เป็นภัย ชาตินี้เกิดมาก็แก่ แล้วแก่แล้วก็ตายไม่มีที่สิ้นสุด อบายทุกข์ซึ่งเราจะต้องหลีกหนีพ้นไม่ได้ ถ้าเรามีความโลภความโกรธความหลงอยู่เนี่ย อบายทุกข์เรายังจะต้องประสบพบพา ท่านเห็นโทษเห็นภัยตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วไม่ใช่ตายแล้วไม่ใช่สิ้นสุดกันทีตายแล้วก็ต้องเกิดอีก ท่านก็เลย ออกบวช เมื่อบวชแล้วท่านก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด บิณฑบาตมาฉันเสร็จแล้วท่านก็นั่งสมาธิเดินจงกรม นั่งสมาธิพิจารณาสังขารร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเรียกว่าตจะปัญจกะกรรมฐาน นอกจากพิจารณาตจะปัญจกะกรรมฐานแล้วก็เดินจงกรม มีสติดูการเคลื่อนไหวของกายยกกายย่างกายเหยียบขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ นั่นคือรูปไม่เที่ยง กายยกกายย่างกายเหยียบมีสติรู้ทันขวานี่ยกส้นขึ้น ย่างเคลื่อนเท้าไปหนอแตะพื้นพอดี พอขาขวาเหยียบนิ่งสติน้อมมาเท้าซ้ายว่าซ้ายยกส้นขึ้น ย่างเคลื่อนเท้าไปหนอแตะพื้นพอดี มีสติตามดูกายนะมีสติตามดูกาย ว่าการเดินนั้นมันไม่เที่ยงแต่ละขณะยกขณะก็หมดไปขณะหนึ่งย่างขณะหนึ่งก็หมดไปขณะหนึ่งเหยียบขณะหนึ่งก็หมดไปขณะหนึ่งชีวิตมันจบไปชั่วขณะเท่านั้น ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอสติตามดูรู้ทัน ไม่หลงลืม สติตามดูกาย ปัญญาเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่า เจริญวิปัสสนา ถามสติอยู่กับปัจจุบันมันก็ทิ้งอดีตทิ้งอนาคตชีวิตที่เป็นอิสระก็คืออยู่แบบพุทธะ คนปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่กับปัจจุบันเพราะปัจจุบันเนี่ย ยกครั้งหนึ่งก็เห็นกายยกขณะก็หมดไปย่างครั้งหนึ่งเห็นกายยก ย่างครั้งหนึ่งก็หมดไปเหยียบครั้งหนึ่งก็เห็นกายเหยียบครั้งหนึ่งหมดไป ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะ มันไม่ได้มีวันนี้วันพรุ่งนี้หรอก เนี่ยเราไปเฮอกับปีเก่าปีใหม่ อาตมาพูดอยู่เสมอว่าอายุที่เราได้ คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเรา50 60มหาบุญช่วยผ่านไป68เนี่ย นั่นหมดไปแล้วนะโยมนะอนาคตไม่แน่นอน ความตายเนี่ยมันเป็นของอทุวังเมชีวิตังชีวิตเป็นของไม่แน่นอนมรณังเมนิยตังความตายเป็นของแน่นอน เพราะฉะนั้นพระติสสะท่านเนี้ย ท่านจึงยินดีเมื่อออกจากบ้านบวชเป็นพระเจริญวิปัสสนา ยก ย่างเหยียบนะเราจะใช้คำพูดนี้ก็ได้ขวาย่างหนอก็ได้ แต่เราก็กำหนดให้ถูกนะกำหนดให้ทันปัจจุบันขวานี่ยกส้นขึ้น ย่างเคลื่อนเท้าไปหนอแตะพื้นพอดีเหยียบนิ่ง